สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ครูเออยู่ที่บริษัท Index ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเป็นวันสำคัญของสาวงามนะคะ Miss Universe 2020 ค่ะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นวันที่ Audition นะคะ คัดเลือกสาวงามเนี่ยเข้ารอบไปทั้งหมด 50 คนด้วยกัน จาก 100 คนนะคะ และวันนี้ครูเอแล้วก็ครูแพมลิตานะคะ ผู้บริหาร World Star Academy ของเราเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะในการที่จะคัดเลือกสาวงามเข้ารอบไป 50 คนด้วยล่ะค่ะ
อยู่ในวงการนี้ไม่ได้น้อยหน้าไปกว่าใครเลยค่ะ ผู้อำนวยการ World Star Academy โรงเรียนสอนศิลปินนักแสดง คุณแพมลิตาตะเวทิกุลค่ะ
อยากให้น้องมิวพูดถึงโครงการ One More Chance ว่าน้องมิวทำอะไรบ้างค่ะ
ค่ะ คุณพ่อบิวทำงานอยู่ในเรือนจำมา 30 ปีค่ะ เล่าเรื่องข้างนอกให้ฟังว่าตอนนี้เหตุการณ์ในโลกเรามันอะไรมันเปลี่ยนไปแล้วบ้าง เพื่อที่เขาจะออกมาด้วยความกล้าหาญไม่กลัวว่าจะไม่มีใครให้โอกาสเขา
น้องอายนะคะ การที่หนูมาประกวด Miss Universe Thailand นะคะ หนูจะสามารถช่วยเกษตรกรได้อย่างไรคะ
สิ่งที่อายคิดนะคะ เวทีนี้ค่ะจะทำให้อายได้เป็นกระบอกเสียง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผลิตภัณฑ์สินค้าของเกษตรกรค่ะ เราสามารถต่อยอดมูลค่าเพิ่มให้เขาได้
เมื่อกี้น้องแมนด้าบอกว่าอยากจะมาประกวด Miss Universe Thailand เพื่อที่จะสร้างแรงบันดาลใจ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ ให้กับทุกๆคน
ค่ะ
อยากจะทำอย่างนั้นอย่างไรบ้างคะ
อยากอแมนด้าอยากจะเป็น inspiration ให้ผู้หญิงหลาย ๆ คน เพราะว่า อแมนด้าโตมาเป็นคนที่ shy แล้วก็ไม่เชื่อมั่นในตัวเอง กว่าจะมายืนอยู่จุดจุดนี้ได้ และเป็นคนที่มีความมั่นใจได้ มันไม่ใช่ว่าเกิดมาแล้วเป็นอย่างนี้เลย มันคือ experience และด้าก็อยากจะสืบทอดความรู้นั้นให้ผู้หญิงยุคใหม่ทุกคนค่ะ
วันนี้รู้สึกตื่นเต้นค่ะ แล้วก็มีความกดดันตัวเองนิดหน่อยค่ะ แต่ว่าพอเราได้ทำเสร็จปุ๊บอย่างเงี้ยค่ะ มันก็รู้สึกโล่งก็จะมีครูเอที่คอยให้คำแนะนำเรื่องกับความรู้สึกเวลาแสดงความรู้สึกออกมา
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะของคุณครูเอนะคะ ได้รับ inner แบบจัดหนักจัดเต็มมากวันนี้ใช
น้ำตาไหลกันเลยทีเดีย่ ว
น้ำตาไหลแบบ
ก็ขอขอบคุณคุณครูเอและคุณครูทีมคือทุกท่านเลยคือให้ความรู้ได้อย่างเต็ม
รู้สึกตื่นเต้นนิดๆค่ะ เพราะว่าเดินเข้าไปก็คือมีคณะกรรมการเยอะมากๆเลย ความกังวลตอนแรกนี่ไม่ตื่นเต้นเลยนะคะ แต่พอเพื่อนๆเข้าแล้วก็ออกมาเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเริ่มตื่นเต้นแล้ว รู้สึกดีค่ะ รู้สึกว่าได้รับความรู้ที่จะเอามาใช้กับการประกวดในครั้งนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการโพสต์การเดินหรือการยิ้ม
วันนี้นะคะครูแพมกับครูเอนะคะ ก็มาเป็นกรรมการในการประกวด
ค่ะ
Miss Universe Thailand 2020 ในรอบ 100 คนคัดเหลือ 50 คน
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะครูเอ
สนุกมากค่ะ จริงๆวันนี้มีหลายรสชาติมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
มีทั้งแบบว่าสนุก มีความสุข ตึงเครียดนะคะ ลุ้นแทน
ตื่นเต้นลุ้น
ลุ้นมากค่ะ
ค่ะครูแพมก็สนุกมากๆค่ะ เพราะว่าเป็นการประกวดที่ท้าทายความสามารถของน้องๆมากๆนอกจากจะต้องเดินแบบให้ดูสวยงามสง่างามแล้ว
ค่ะ
ยังจะต้องพูดถึง keyword ที่เขาเลือกออกมา random มากๆไม่รู้
ถูก ซึ่งน้องๆไม่เคยรู้ล่วงหน้ามาก่อนนะคะว่าจะได้คำว่าอะไร
ใช่ แล้วก็ยังมีการตอบคำถามจากกรรมการ ซึ่งบางคนเนี่ยโดนลุมถามคำถามยากมากๆเลย
ค่ะ อืมใช่ค่ะแล้วก็จะบอกว่าปีนี้นะคะก็ถือว่าเป็นปีแรกนะคะที่สาวๆเนี่ยทั้ง100คนเนี่ยก่อนที่จะมาถึงวัน audition เนี่ยนะคะจะต้องผ่านการ training จากคุณครูที่มีความสามารถหลากหลายด้านนะคะและทาง World Star Academy ปีนี้เนี่ยค่ะก็มีโอกาสที่เข้ามา training สาวๆนะคะตั้งแต่วัน
วันแรกเลย
ครบรอบ 100คนเลย
แล้วกองประกวดก็ยังบอกอีกนะคะว่าในปีนี้เนี่ยสาวงามทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่แค่สวยหุ่นดีเท่านั้น
ค่ะ
แต่จะต้องมีความสามารถที่หลากหลาย สามารถร้องเพลงได้ เต้นได้ แสดงได้ เพราะฉะนั้นก็เป็นหน้าที่ของ
ค่ะ
World Star Academy เลยที่จะเข้ามาสอนน้องๆนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ต้องรอติดตามนะคะว่าสำหรับรอบลึกๆเนี่ยนะคะทาง World Star Academy จะเตรียมการเรียนการสอนอะไรมาให้น้องๆสาวงามทั้ง 30 คนสุดท้ายบ้างค่ะ
แต่แน่นอนเลยอย่างเพลงของกองประกวดในปีนี้เพราะมากๆนะมีพี่ดาเอ็นโดฟินเป็นผู้ร้องไว้
ใช่แล้วนะคะ
ซึ่งเพลงนี้เราก็จะเอามาสอนน้องๆในการร้องเพลงด้วย
ค่ะ
เดี๋ยวครูแพมเข้ามาสอน
น่าเดี๋ยวครูแพมจะได้มงสามแทนนะคะ
ว้ายจะดีเหรอคะ
จะดี <laughs> อ่ะเราอยากให้ทุกคนรอติดตามกันนะคะว่าครั้งหน้าเนี่ยนะคะเราจะมาสอนอะไรน้องๆค่ะกับ World Star Academy นะคะต้อง featuring กันกับ MUT หรือ Miss Thailand Universe 2020 ปีนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ